สวัสดีค่ะ หนูชื่อรุริพลอยพัชริยาลือศักดิ์ธนากร วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องพยาบาล คนแรกของโลก แล้วก็หมอคนแรกของโลก แล้วก็พยาบาลคนแรกของไทย แล้วก็หมอคนแรกของไทย หมอคนแรกของโลก ฮิปโปเครติส เขาเป็นคนที่นำการรักษาปอดมาสู่โลก หมอคนแรกของไทย หมอบัตเล เขาเป็นคนเอาการแพทย์ยุคใหม่มาสู่ไทย พยาบาลคนแรกของโลก ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล เขาเป็นพยาบาลนักบุกเบิก พยาบาลคนแรกของไทย เต๋อ ปาทีปเสน เขาเป็นพยาบาลที่ไปเรียนอเมริกา และก็เป็นพยาบาลคนแรกที่เรียนยุคตะวันตก แค่นี้ค่ะ